โยนัส อีกอาทิตย์นะครับลูก ทนอีกอาทิตย์หนึ่งแล้วแม่ปล่อยหนูนะครับ แม่ปล่อยหนูเป็นอิสระ เพราะตอนนี้ถ้าปล่อยออกไปหนูจะกลับบ้านหนูจะหนีแม่รู้ป่ะ รู้ไหมลูก ขอเวลาอาทิตย์เดียว ไหนตอบแม่สิ หนู โยนัส โยนัสครับ อย่าโกรธแม่นะ ขอเวลาอาทิตย์เดียวลูก จะไม่กักขังลูกแล้วรู้ไหม เนี่ยหนูฝากรักแม่ไว้เนี่ย ยาวเชียว เมื่อเช้านี้ก็เกือบหลุดแล้วเกือบหลุดแล้วถ้าหนูหลุดไปนะแม่เสียหนูแน่ๆเลย เพราะหนูยังจำบ้านแม่ไม่ได้ เนี่ยเราให้อ้วนอีกนิดนึงเนี่ย ยังไม่อ้วนเลยเนี่ย วันนี้วันหยุดแม่ นะคุยกับแม่หน่อยสิครับ โยนัส เฮ้ย คุยกับแม่หน่อย งอนแม่ไม่คุยกับแม่เลยเมื่อกี้ยังคุยอยู่เลย เออ โยนัส โยนัสครับ งอน อะไรแม่นักหนา โยนัส โยนัสคุยกับแม่ก่อน งอนแม่ทำไม ไม่ต้องโกรธลูก รออาทิตย์เดียวนะครับ นะครับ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  ทนนิดนึง แม่รู้ว่าหนูอึดอัด ที่ถูก กักขังถูกหน่วงเหนี่ยวไว้อย่างเงี้ย หนูอยากเป็นอิสระ แม่รู้ลูกแม่รู้เข้าใจไหมยัง เข้าใจไหมนะ เข้าใจไหมครับเข้าใจไหมครับเข้าใจนะ เข้าใจไหมลูก เนี่ยหนูฝากรักแม่แม่ยังไม่โกรธหนูเลยเนี่ยยาวเหยียดเลย ไม่โกรธหนูเลยเนี่ย เพราะแม่สงสารหนูไงแม่เอาหนูมาเนี่ย โยนัส ไม่มองแม่เลยไม่คุยกับแม่เลย เฮ้ย คุยหน่อยนะ โยนัสครับ เนี่ย แม่จะให้พี่ๆเขาดูว่าหนูเนี่ยอยู่กับแม่สุขสบายดี โยนัส โอ้มันนอไม่คุยกับแม่เลย โยนัส โอ้อะไรจะโกรธนานขนาดนั้น แมวก็งอนเป็นด้วย โอ้โห ตกลงลูกจะอยู่กับแม่ไหมเนี่ย หรือหนูอยากกลับไปบ้านพักคนชรา ฮะ ตกลงว่า อยากกลับไปอดอยาก โอเคไหม เฮ้ย โอ้งอนงอน โกรธอะไรขนาดนั้น โกรธอะไรขนาดนั้นลูก ใครอยู่ในนี้ เนี่ยวันนี้หยุดนอนอยู่กับลูกเนี่ย อย่าโกรธแม่สิ โยนัสคุยกับแม่หน่อย อะไรจะโกรธขนาดนั้น โอ้ยตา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 ยแมวก็โกรธเป็น